ประเทศไทยโชคดีที่มีความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์เรามีป่าไม้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทยในอดีตป่าไม้มันก็ลดลงลดลงป่าต้นน้ำเป็นเขาหัวโล้นมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีอย่างน้อย ห้าหกสิบ ปี ประชาชนไปทำลายไปบุกรุกป่าไปตัดไม้เมื่อฝนลงมามันก็ชะเอาหน้าดินลงมาด้วยเพราะว่าไม่มีต้นไม้ที่คอยชะลอการไหลของน้ำเพราะเราทำลายหรือเราใช้ทรัพยากรไม่บรรยะบรรยางมาเป็นเวลานานธรรมชาติเอาคืนประชาชนแล้วค่ะ มูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์เห็นปัญหานี้มานาน สามสิบแปด ปีแล้วเราได้เริ่มปลูกป่าตอบแทนคุณแผ่นดินเราปลูกต้นไม้ให้แผ่นดินไทยไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านต้นเพราะฉะนั้นอยากถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกคนที่เป็นคนไทยเสียสละปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นต่อปีเราก็จะได้ต้นไม้ยืนต้นเพิ่มขึ้น หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านต้นต่อปีประเทศไทยก็จะชะลอความเสียหายทรัพยากรมนุษย์และสิ่งของต่างๆเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ทั้งประเทศมีความเป็นอยู่ดีขึ้นความเสียหายไม่รุนแรงเหมือนปีนี้อีกต่อไปค่ะ